แล้ววันนี้นักข่าวก็ไปถามหัวหน้าพรรคร่วมที่ถูกจับจ้องมากตอนนี้ก็คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลฮะวันนี้นักข่าวถามว่าเนี่ยถูกเชื่อมโยงนะว่าสวตอนนี้สายสีน้ำเงินเยอะมาก เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า ไปฟังคำตอบจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เราเราต้องปฏิเสธยังไงได้บ้าง
เชื่อมโยงไม่ได้เพราะมันโยงโยงไม่ได้
อ๋อ เชื่อมโยงเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอน
พรรคการเมืองยุ่งเรื่องสวได้ไหมพูดให้ร้ายผมอยู่เรื่อยเลย
แล้วข่าวที่ออกมามองไงฮะที่เขาโยงกันว่าเป็นของภูมิใจไทยเยอะมากเลยครับ
ได้ผมทำยังไงอะความจริงมันก็คือความจริงผมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยผมออกหนังสือ สองครั้งว่าห้ามยุ่งเรื่องนี้มันก็ผมก็ทำทำหน้าที่ผมไปหมดแล้ว อันนี้ ใคร ไม่ มาโยงมันก็โยงไม่ได้เพราะ ผมทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยเขาเลือกกันยังไงที่ปรึกษาของผมมาอธิบายผมเคยถามว่าวิธีการเลือกทำยังไง อธิบายถึงวันนี้ผมยังไม่เข้าใจ
แต่ข่าวมันแรงเหลือเกินนะครับ
คนคนคนไปโฟกัสว่าชื่อของสวที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ยล้วนเป็นคนที่เคยมีความมีสายสัมพันธ์กับบ้านใหญ่ชิดชอบแล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณอนุทินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมผมรู้จักไม่เกิน กี่คนไม่เกินยี่สิบสามสิบคน
อย่างอย่างแม่ทัพเกียงเนี่ยค่ะแม่ทัพเกียง
ไม่ถ้าเกียร์ผมต้องรู้จักเพราะวปอหกหนึ่ง
ตอนตอนตอนที่จะท่านจะลงสวเนี่ย
โอ้เนี่ยแล้วก็ถูกซักถามอีกนะฮะว่า สวสายสีน้ำเงินนะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะสวสายสีน้ำเงินไปฟังคำตอบตอนท้ายฮะว่ายังไง
เดี๋ยวผมตกขบวนผมจะถ่ายรูป
สวสายสีน้ำเงินพี่เขาบอกสวสายสีน้ำเงินสวสายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินนะ
พูดพูดอะไรก็พูดอยู่เรื่อย
แล้วเขาบอกว่าอดีตผู้กำกับภาคสี่ที่เป็นเพื่อนของท่านนะคะที่ว่าได้เข้ามาแล้วจะมี
แล้วเกี่ยวอะไรผมอ่ะ อ้าวเพื่อนวปอ
แล้วจะมีสิทธิ์ได้เป็นประธานสวค่ะ
สวชุดเดิมผมก็มีทั้งเพื่อนทั้งพี่เยอะแยะไปหมดทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ค่ะถ้าถ้าแม่ทัพเกียงได้เป็นประธานวุฒิสภานี่คือจะ
มีการพูดถึงว่า วางตัวเป็นประธานใช่ค่ะที่วางถูกวางตัวไว้อะค่ะ
จะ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 ช่วยงานได้เยอะไหมคะ
ผมสส ตัวผมสสผมพรรคการเมือง
ก็ทำงานสภาคู่ไงสภา
ไม่เกี่ยวกัน
ล่างกับสภาบน
ก็เขาก็ต้องเข้าสภามาทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภา ผมไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรได้
สวสายสีน้ำเงินยังไม่
โอ้โหนี่ต้องตอบยาวเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนพลเอกเกรียงไกรเนี่ยนะก็รู้จักกันก็เป็นเพื่อนกัน นะ แต่สำคัญคือไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับตอนเลือกสวนี่เลยนะ
อืม
นักข่าวพยายามถามพลเอกเกรียงไกรเป็นประธานเนี่ยช่วยงานได้หรือไม่นะบอกว่าไม่เกี่ยวกันของเราเป็นสสเป็นพรรคการเมืองถ้าเขาเป็นเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะอันนี้คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งตอนนี้ถูกจับจ้องมองมาก
ค่ะ